เดี๋ยวจะสรุปให้นะ
Parks Recreation.
พูดละเอียดแล้วเมื่อกี้โอ้ยฉันขนลุก อุ้ยทำบุญให้ป่าหน่อยนะเธอพวกเธอ อุ้ยฉันร้อนมากเลยเมื่อกี้เนี่ยอุ้ยฉันพูดถึงว่าฉันอุ้ยไม่ได้นั่น โอ้ยตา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 ย อุ้ยฉันสั่นไปหมดเลยเนี่ยดูสิ โอ้ย โอ้ย อันนี้ ไม่มีอะไรนะไม่นั่นไม่อยากจะนั่นมากนะ พอพูดถึงขึ้นมาอุ้ยขนลุกไปหมดเลยอุ้ยอีป๋าเธออย่ามาโมโหอะไรเลยอีป๋าฉันรู้ว่าเธอไม่อยากตายอืม แล้วเออแกก็บอกว่าแกยินดีนะที่จะให้ยูโรเออพี่ยูโรเขารู้จักชื่อไงคือบอกเขาอะคือจะให้ยูโรไปไปดูที่เอ่อที่เขา อะไรนะเขาเรียกอะไรอะหลุมใช่ไหมหลุมฝังอะแก <coughs> เขาเรียกอะไรเรียกดีๆไม่ใช่เรียกอะไรนะเรียก ที่เขาอยู่กันอะเออที่คน คนเพราะที่เขา เป็นเป็นศพไร้ญาตินี้เพราะอะไรเพราะว่าอีป๋าเนี่ยเขา เขาไม่มีญาติอยู่ที่นั่นไงแล้วเขาก็ไม่ใช่ เออเขาไม่ใช่แฟนไม่ใช่ผัวเมียกันกับคนที่อยู่ด้วยกันเขาก็เลยไม่มีสิทธิ์ทีนี้ร่างป๋าเนี่ยเขาบอกว่าหลวงเป็นคนจัดการให้หมดอืมหลวงเป็นคนจัดการให้หมด แล้วไม่มีชื่อเออไม่มีชื่อที่หลุมศพเพราะว่า เป็นคนไร้ญาติ นิรนามเขาบอกเป็นศพนิรนามที่แปลให้ดูนะเพราะว่าเออ ไม่มีป้ายชื่อถ้าเกิดมีป้ายชื่อหรือมีหินอ่อนมีอะไรที่สวยเนี่ยเขาจะเสียเป็นหมื่น เออเสียเป็นหมื่น ทีนี้ ถ้าไม่มีญาติถ้าไม่ใช่ญาติเขาพูดถึงว่าเนาะแต่อูเวอร์เนี่ยที่อยู่ด้วยกันเนี่ยถ้าไม่ใช่ญาติเนี่ยเขาก็จะอะไรนะ หลวงก็จะทำศพให้ฟรี แต่ไม่มีชื่ออืมเท่านั้นเองอืมเดี๋ยวจะเปิดให้ฟังนะทุกคนแล้วไปแปลนะ เจ็ดนาทีนะ
Ich habe ihr auch alles erklärt.
Ja?
Also, weißt du, sie ist gestorben am achtundzwanzigsten Juni, also Monat sechs, sechster Monat.
อืม
Und äh,
เขาบอกว่าเดือนเดือนหก เอ่อเดือนมิถุนาเขาตายวันที่ยี่สิบแปดนะฮะ
weißt du, ich bin sehr traurig, ich bin geschockt.
กูว่าแกบอกว่าแกเสียใจมากแกช็อกไปเลยแกช็อก แกเสียใจมากแกบอกแกช็อก
Ähm, sie war nicht krank. Äh, ich habe
เอ่ออีป่านี่เขาไม่ได้ป่วยนะเขาบอกอีป่าเขาไม่ได้ป่วย เออเขาบอกนะเขาไม่ อีวานิครังนะ
Ich hab, mittags war sie, war sie zu Hause. Ich habe
บ่ายโมงเขาอยู่บ้านอืมอืม
gesagt, ich gehe kurz Kaffee trinken, ich komme wieder.
เออ เขาไปดื่มกาแฟแป๊บเดียวเขาบอกแต่คนเนี้ยแต่ผู้ชายโอเวอร์เนี่ยเขาจะไปดื่มกาแฟข้างนอกอืม
Und nach drei, vier Stunden war ich zu Hause, war sie tot.
Ja.
Weißt du?
Drei vier Stunden ก็หมายถึงว่า อ่าประมาณสิบสิบห้านาทีบ่ายสามอะไรเนี่ย เขาก็เลยเสีย
Sie lag tot im Stuhl.
Lag tot ก็คือ
Mhm.
Dann kam, dann kam Arzt,
นอนตายที่ ที่เก้าอี้
dann kam Polizei,
Ja,
เนี่ยตำรวจตำรวจ
dann kam nochmal Krankenwagen, kamen alle vorbei
ja,
เออ
und haben auch versucht, Wiederbelebung, weißt du.
ja.
อือฮะ
Aber sie ist tot, sie ist wirklich tot und mir tut es unendlich leid und ähm, ja,
ตาย โทษ
Mhm.
ich kann nicht mehr dazu sagen, weißt du.
Ja, ja, ich verstehe.
Sie ist, sie ist, ja.
Aber nochmal, an wirklich die, äh, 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 keine Leute äh, wissen, ne?
ไม่มีใครรู้เลยใช่ ไหม
Ja, ja, woher, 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 woher sollen sie wissen, weißt du?
Wir sind,
เออใคร
Die,
ja, genau.
จะมารู้ล่ะเขาบอก
die Tami hat im YouTube-Kanal
เออ
mehrere Kanäle gehabt, hat
Ja, ja, ja.
เขาบอกเขาทำ
immer Videos gemacht, gesungen, war
YouTube อยู่
Genau.
ร้องเพลงกระซุ่ง
lustig, hat getanzt.
Mhm, mhm.
Aber wenn sie nicht mehr da ist, kann ich habe einmal im Kanal was reingeschrieben,
Ja. Äh,
dass sie, dass sie tot ist, einmal.
kann,
Und, und dann habe ich, dann habe ich mindestens fünfzig Fragen bekommen von fünfzig
kann, ja. Oh,
เขาบอกว่า
Personen. Das kann, ich
oh.
ห้าสิบข้อความที่โทรมาหาเขาที่เขียนมาหาเขา
kann das kein Thailändisch,
Ja, ja, ja.
คนไทย
kann Deutsch und Englisch. Weißt du, ich war,
พูดภาษาดอยไม่ได้
ich, ich bin mit meinen Nerven am Ende. Ich bin traurig.
Mhm.
Ich bin,
Oh.
เขาบอกเขาเศร้าเขา
ich bin
Okay.
เสียใจ
Ich habe sie tot gemacht.
เขาไม่มีอารมณ์ที่จะ
Was glaubst du, was da für einen Schock bekommt?
พูดอธิบายอะไร เลย
Ein
Mhm.
เออ
Mensch lebt
Ja.
und nach drei Stunden ist er tot.
อิน
Mhm.
Ich, äh, ich habe Nervenzusammenbruch gehabt,
สามชั่วโมง
Mhm.
weißt du?
So.
Und ich bin, ich bin ein guter Freund. Ich bin weder Mann
Ja, ja,
เขาบอกว่าเขาเป็นเพื่อนที่ดีเออ
noch, noch Lebensgefährte. Ich bin nur ein guter Freund.
ja,
Sie hat
Nur guter Freund คือแค่เพื่อนไม่ใช่เป็นแฟนไม่ใช่ไม่ใช่เป็นผัวเมียกันไม่ได้แต่งงานกันเนาะ
ja.
bei mir mal gewohnt, immer wieder.
อืม
Oh.
Ja, hat mal ein
เขาอยู่ที่นั่นบ้างที่นี่บ้างเขาไม่ได้อยู่กับฉันตลอดอืม
bisschen bei mir gewohnt, wieder woanders gewohnt, weißt du, dann woanders in Stuttgart, dann wieder bei mir.
ใบเมียกับ วนก็คืออยู่กับฉันอยู่ห้องเดียวกับฉัน
Sie war immer wieder zu Besuch.
Ja.
Dann stirbt sie in meiner Wohnung. Ich hab, ich hab, ich hab fast,
เขาบอกไปซุกโอเคโอเค
bin fast
จะไม่อธิบายแล้วนะ
runtergeschmissen, Nervenzusammenbruch.
ต่อไปเนาะ
Ja,
Äh, am besten mal an einem Freitag.
ja, ja, klar, ja, klar.
Ja.
Äh, äh, kannst du meine, äh, my number, äh,
Freitag ต้องเป็นวันศุกร์
Ich habe sie, ich habe sie gespeichert.
ja, ja, ich habe es
เห็นไหม
Weißt du,
speichern.
เขาบอกว่าเขาสไปเบอร์โทรศัพท์ไว้แล้วเออแล้วก็เราก็สไปเบอร์โทรศัพท์เขาไว้แล้วจะได้ติดต่อง่ายถ้าคนอื่นโทรไปเขาก็พูดไม่รู้เรื่องเขาฟังไม่รู้เรื่องเขาบอกอืมเข้าใจอยู่
Juro, Juro,
Ja, Euro,
ยูโรยูโร
wie schreibt sie, wie schreibt sie mit Y oder mit J?
mein Name. Mit J.
J U R O.
Ja, ja, ja.
Ich habe ich hab dich gespeichert. Juro, Freund von Tami. Gespeichert.
Yeah, genau.
เขาชื่อทัมมี่นะอีป๋าใครใครได้ชื่อจริงมั่งยังสำเนียงสำเนียงแสงโอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขขอบคุณสำหรับสติกเกอร์น้ำใจนะคะสำเนียงแสงวงอันนี้แหละแกแกอ่านให้ฟังอ่ะเนาะที่แกพูดอ่ะสำ
Ja,
Dann können wir WhatsApp schreiben.
okay.
วอทแอปวอทแอป
Ja,
Ja.
ติดต่อ
Und
ich danke.
ทางวอทแอป
dann, und dann vereinbaren wir mal, wann du kommen möchtest nach Stuttgart, dann gehe ich mit dir auf Friedhof.
Super.
เธอมาสตุตการ์ดเดี๋ยวเราไปด้วยกันที่ที่หลุมฝังศพเขาจะพาไปเยี่ยมเห็นไหมสรุปแล้วเนาะเราไปวันเนี้ยเราก็ไม่เสียเราก็ได้นะเราก็ได้ดูความจริงเนาะขอบพระคุณอะไรนะน้องตุ๋ยว่าไงนะคุณยูโรชอบเดินทางไปหาป่าฮะ ขออะไรนะ สำเนียงแสงวงใช่ไหมเออสำเนียงเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวฟังอีกแป๊บหนึ่งอาจจะใกล้จบแล้ว
Super, super, freue mich.
Ich mach das, ich mach das sehr gerne.
Ich freue mich sehr. Uh, Uwe, danke schön, ne, Uwe, ne?
Ja, gell? Ja, wir, wir hören wieder voneinander. Ja, okay, Juro.
Okay,
Mach es gut.
okay.
Schönen Tag, Juro, gell?
Danke schön. Tschüss, tschüss.
Ja, tschüss.
Wir hören mal miteinander ก็คือเราคุยกัน ต่อไปนะคะ ข้างหน้านะ ค่อยเจอกันรอบหน้านะจ๊ะ สวัสดีนะคะทุกคนจบแล้วนะ
Tschüss.
หรือจะฟังอีกรอบไหมชื่อ จะฟังชื่ออีกรอบไหม
Ich habe ja auch alles erklärt.
Ja, ja. Ja.
Also, weißt du, sie ist gestorben am achtundzwanzigsten Juni, also Monat sechs, sechster Monat.
เผื่อใคร อ๋อโอเคโอเคนะทุกคนนะ
Ja.
Und äh,
เจ็ดร้อยแล้ว
weißt du, ich bin sehr traurig, ich bin geschockt.
Ja.
Ich bin traurig ich bin geschockt
Sie war nicht krank.
ฉัน
Äh, Ich habe ich hab, mittags war sie, war sie zu Hause.
ฉันเสียใจมาก แล้วก็ฉันช็อก
Ich habe gesagt, ich gehe kurz Kaffee trinken, ich komme wieder.
Mhm.
Und nach drei, vier Stunden war ich zu Hause, war sie tot.
Ja.
Weißt du, sie lag tot im Stuhl.
Mhm.
Dann kam, dann kam Arzt,
สำเนียงแสงวงใช่ไหมเนาะชื่อ
dann kam Polizei,
Ja.
dann kam nochmal äh, Krankenwagen, kamen alle vorbei
Ja.
und haben auch versucht, Wiederbelebung, weißt du.
อืม
Ja.
อืม
Aber sie ist tot, sie ist wirklich tot.
Tot ก็ คือตาย Tot ก็คือตาย
Und mir tut es unendlich leid. Und ähm,
Mhm.
ja, ich kann nicht mehr dazu sagen, weißt du.
Tut wirklich leid ฉันเสียใจ มากฉัน sorry ฉัน
Ja, ja, ich verstehe.
sorry
Sie ist, sie ist,
Aber nochmal,
ja,
wirklich die äh,
ขอบคุณนะ คะทุกคน
äh, keine Leute äh, wissen, ne?
ยี่สิบห้านาทีแล้ว
In Deutschland,
ja, ja,
อีกห้านาทีโยจะลงแล้
wir
woher, woher,
วจะไปนอน
sind,
woher, woher sollen sie wissen, weißt du? Die,
ja, genau.
die Tami hat im YouTube-Kanal mehrere Kanäle gehabt,
ทัมมี่นะทัมมี่นะชื่อนางชื่อเล่นนางนะ
Ja, ja,
Videos gemacht, gesungen, war lustig, hat getanzt.
genau.
Ähm,
Mhm, mhm.
Dance ร้องเพลง
aber wenn sie nicht mehr da ist, ich habe einmal im Kanal was reingeschrieben.
Ja.
เขาไม่อยู่แล้วฉันก็
Äh,
เสียใจฉันก็คิดถึง
Dass sie tot ist einmal.
kann,
นะกวานนะปะวันไป
kann,
Habe ich,
ja.
habe ich mindestens fünfzig Fragen bekommen.
Oh,
<laughs> Minus fünfzig Fragen bekommen ขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจนะค
Dann kann ich, ich kann das,
ja, ja, ja.
ะ
kann Deutsch und Englisch. Weißt du, ich war, ich, ich bin mit meinen Nerven am Ende. Ich bin traurig, ich bin, ich bin geschockt.
Mhm. Oh,
Ich bin
okay.
Ich habe sie tot gefunden.
traurig ich bin geschockt เขาบอก
Verstehe.
Was glaubst du, was man da für einen Schock bekommt? Ein Mensch lebt
Mhm. Ja.
und nach drei Stunden ist er tot.
Mhm.
Ich, äh, ich habe Nervenzusammenbruch gehabt,
Mhm.
weißt du?
So.
Und ich bin, ich bin ein guter Freund, ich bin weder Mann
Ja, ja,
noch, noch Lebensgefährte. Ich bin nur guter Freund.
ja,
Sie hat bei mir mal gewohnt, immer wieder.
ja.
Ja, hat
Oh.
เปิดอีกให้ฟังอี
mal ein bisschen bei mir gewohnt, wieder woanders gewohnt, weißt
กรอบหนึ่งแล้วก็
Mhm.
du, dann woanders in Stuttgart, dann wieder bei mir.
ไปนอนแล้วนะคะ เผื่อใครที่มา ทีหลังยังไม่ได้มาก๊อปปี้เอาไปก็ได้ที่
Sie war immer wieder zu Besuch. Ja, dann stürzt sie in meiner Wohnung. Ich hab, ich hab, ich hab fast, bin fast rüber, weißt,
ภาษาเนี่ย
Mhm.
Nervenzusammenbruch.
Mhm.
Und ich kann nichts, ich kann nicht mehr sagen und ich kann auch nicht im, im YouTube-Kanal alles draufschreiben, das kann ich nicht.
Ja, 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 ich verstehe. Ja, dann einmal äh, die, die Name von die Wortname.
Ja, also ich habe immer, Tami war ja ihr Name,
ทัมมี่
Samyang Wongseng. Ich habe Tami einfach gesagt, ich weiß nicht
สำเนียง
Wie heißt es nochmal?
genau, Name.
Tam?
Tami, Tam, T A M I, das war ihr Spitzname, weißt du, Tami.
Ja, ja. Und, und Nachname?
ปิดน้ำแบบ
Und ihr richtiger Name war Samyang
สำเนียง
Wongseng.
วงเสงอ๋อ
แล้วเอ่อแกก็บอกว่าแกยินดีนะที่จะให้ยูโรเออพี่ยูโรเขารู้จักชื่อไงคือบอกเขาอะคือจะให้ยูโรไปไปดูที่เอ่อที่เขา อะไรนะเขาเรียกอะไรอะหลุมใช่ไหมหลุมฝังอะแก <coughs> เขาเรียกอะไรเรียกดีๆไม่ใช่เรียกอะไรนะเรียก ที่เขาอยู่กันอะเออที่คน คนเพราะที่เขา เป็นเป็นศพไร้ญาตินี้เพราะอะไรเพราะว่าอีป๋าเนี่ยเขา เขาไม่มีญาติอยู่ที่นั่นไงแล้วเขาก็ไม่ใช่ เออเขาไม่ใช่แฟนไม่ใช่ผัวเมียกันกับคนที่อยู่ด้วยกันเขาก็เลยไม่มีสิทธิ์ทีนี้ร่างป๋าเนี่ยเขาบอกว่าหลวงเป็นคนจัดการให้หมดอืม